เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่มีแฟนคลับทั้งไทยและต่างประเทศมากมายเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่มเจมีไนน์นรวิชญ์และหนุ่มโฟร์ทณัฐวรรธน์เรียกได้ว่ามีงานอีเวนท์ที่ไหนห้างแทบแตกทุกครั้งกันเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดก็ต้อนรับปีใหม่กับเรื่องดีๆ โดยการขึ้นรับรางวัล Thai Best Artist Awards ในงานประกาศรางวัลสุดยิ่งใหญ่ Seoul Music Awards ครั้งที่ 33 จัดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาค่ะ และปังขึ้นไปอีกเนื่องจากสองหนุ่มได้รับเชิญเป็น Special Guest นำเพลงเขินให้หน่อย ขึ้นโชว์บนเวทีทำเอาแฟนๆ ปลื้มกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ และงานนี้สองหนุ่มก็ยังได้ตกแฟนๆ เข้าด้อมได้อีกเพียบเลยทีเดียวจ้า นอกจากสองหนุ่มเจมีไนน์โฟร์ทก็ยังมีอีกหนึ่งคู่จิ้นสุดฮอตอย่างซีนุนิวที่ก็ได้ขึ้นไปคว้ารางวัล Thai Best Artist Awards ในงานนี้อีกด้วยเช่นกันค่ะ ทางทีมข่าว WRN ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะคะ